เราหกระเหินมากว่าเจ็ดยานน้ำอยากถามคนงามว่าพอจะเข้าตาไหม ช่วยบอกให้รู้ว่าใจเธออยู่ที่ใคร ช่วยบอกให้รู้ว่าใจเธออยู่ที่ใครตอบให้ชื่น
เอาละครับมาสตาร์ทกันต่อสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้วันจันทร์ที่ 29 กันยายนนะครับ วันนี้เราก็มาหา คู่เงินเทรดกันต่อนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและประสบความสำเร็จในการ เทรด IQ Option นะครับอ่ะคู่นี้เป็นไง ตอนนี้ยังเป็นกราฟยังเป็น sideway ส่วนใหญ่นะครับ จริงๆถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะครับกราฟ sideway แบบนี้นะครับ ไม่ตีบนก็ลงล่างไม่ลงล่างก็ขึ้นบนนะครับ แต่คู่นี้เป็นไง คู่นี้ SMA 3 กับ 5 พาดกันแล้วนะครับ มันมีแนวตรงนี้อยู่หน่อยนึง เพื่อนๆสังเกตดูแนวนะครับ สามารถผลักกราฟกลับขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าแท่ง confirm แท่งนี้ปิดต่ำกว่าแนวนะครับเราจะพิจารณาซื้อในแท่งถัดไปนะครับ SMA 3 ตัดกันแล้วนะครับแท่งหน้าพาดทั้ง2เส้นตรงตามรูปแบบนะครับ เป็นไงปิดยังไงครับ ปิดบนปิดล่าง แต่ถ้ามีสัญลักษณ์ของสคริปต์ยืนยันด้วยนะครับปิด ต่ำ กว่าแนวรับตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาถ้าขึ้นไปและมี reject ตรงแนวรับนะครับหรือ SMA 3 นะครับ SMA 5 ผมจะกดเข้าซื้อนะครับ เมื่อกี้มีเจ็คไปแล้วครับนิดนึงสวยครับ แต่ถ้าดีได้ลงไปอีกนิดนะครับ แต่น่าจะไม่ลงต่อนะครับ โอเคราคานี้พอใจแล้วนะครับ เรามา ดูนะครับ ตอนนี้ SMA 3 กับ 5 พาดกันแล้วนะครับแท่งยืนยันปิด ต่ำกว่าแนวรับตรงนี้นะครับเรามาลุ้นกันครับไม้นี้ กราฟนิ่งๆนะครับวันนี้ ลงมาลงมาลงมาสวยๆ ไหวไหมไหวไหม โอ้มีลุ้นตลอดนะครับวันนี้อีกนิดนึง ถ้าไม่ได้ราคาดีนี้เรียบร้อยเลยนะครับ อีกนิดนึง สวย โอเคก็ชนะไปอีกหนึ่งไม้ครับ มาดูเหตุผลในการเข้าไม้นี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ SMA 3 กับ 5 ตัดกันแล้ว โดยมี script ยืนยันนะครับ แท่งก่อนหน้าก็พลาดทั้ง 2 เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับแนวให้ระวังก็คือมีแนวรับตรงนี้นะครับ แต่เมื่อแท่ง confirm ของเราก็คือแท่งนี้นะครับ สามารถปิดได้เหนือ แนวรับนี้มานะครับ พอแท่งเข้าออเดอร์นะครับ ก็คือแท่งนี้นะครับ เมื่อเปิดมาและลงไป reject ตรง SMA5 แบบนี้เราก็จะเป็นจุดที่เข้าซื้อที่ได้เปรียบและก็ชนะไปสวยๆอีกไม้หนึ่งครับ
Oh my god.
เอาละเพื่อนๆครับ มาดูคู่ต่อไปนะครับ อันนี้กราฟยังเป็น sideway อยู่นะครับ ไม่ค่อยสวยถ้าเป็นแบบนี้นี่ผมว่า เปลี่ยนคู่ใหม่ดีกว่าครับ ไม่น่าเล่นนะครับ คู่นี้ ตีบนตีล่างนะครับ คู่นี้มีแรงซื้อเข้ามาเป็นไงครับ ตอนนี้ SMA 3 กับ 5 ตัดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แท่งก่อนหน้าก็พลาด 1 แท่งดูแท่งนี้นะครับ ถ้าปิดเขียวนะครับ แล้วทิ้งไส้ล่างนะครับ เราจะซื้อในแท่งถัดไปนะครับถ้าปิดเขียวอย่างนี้นะครับ มีโอกาส แต่ถ้าลงมาปิดแดงเราก็หาคู่ใหม่นะครับ เพราะวันนี้กราฟยังค่อนข้างที่จะสวิงนะครับ เหวี่ยงเยอะนะครับ ปิดยังไง เห็นไหมเห็นไส้ชัดๆไหมครับ ถ้าทิ้งไส้ล่างอย่างนี้สวยนะครับ แหมถ้าอย่างนี้ปล่อย อย่างนี้ปล่อย เดี๋ยวยังมีเวลานะครับ ดูว่ามันจะปิดยังไงแท่งนี้ ตรงตามรูปแบบนะครับ ตามเทคนิค sma5 ตัด sma3 นะครับ เป็นไง ปิดยังไง ขึ้นไปก่อนถ้าปิดอย่างนี้สวยนะ ปิดอย่างนี้ไหม ปิดเขียว เขียว เอ้า มีตัว confirm ด้วยนะครับ สคริปต์มาแล้วนะครับ ใจร้อนไปนิดนึง น่าจะลงมาต่ำๆขออีกสักที อ่ะโอเค มี reject เมื่อกี้ผมรีบเข้าไปหน่อยนะครับ ผมนึกว่ามันจะขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่เข้าที่ดีคือจุดที่2นะครับ อยู่ระหว่าง sma5 และ sma3 นะครับ มาดูคู่นี้ครับ คู่นี้ค่อนข้างลุ้นนะครับ 2 ไม้เลยทีเดียวนะครับ มีแรงขายเทลงมาจำนวนมากนะครับ จะมีโอกาส กลับขึ้นไปไหมครับ หรือว่าจะแพ้ไม้นี้ เรามาลุ้นกันครับ ไหวไหมไหวไหม โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ มีโอกาสครับ มีโอกาสครับ 2 ไม้เบิ้ลเลย มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม จบไหม โอ้ย
Oh my god.
ไม้นี้ชนะแบบ ชิวๆนะครับ คือแต่ก็หืดขึ้นคอเลยทีเดียว มาดูเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้กันครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆโฟกัสที่สคริปต์ของเรานะครับ เมื่อสคริปต์ขึ้นแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้ SMA 3 และ SMA 5 ตัดกันเป็นที่เรียบร้อย นี่คือเหตุผลแรกนะครับ เหตุผลที่ 2 ให้ดูแท่งก่อนหน้า 1 แท่งนะครับ ตรงตามเงื่อนไข มีการพาดทั้ง SMA 5 และ SMA 3 เป็นเงื่อนไขที่ 2 S และมาดูแท่งเข้าออเดอร์ของเรานะครับ แท่งนี้ค่อนข้างจะหวาดเสียวหน่อยนะครับ เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมา reject ผมซื้อไป 1 ไม้ ได้ราคาไม่ดีนะครับ ลงมาอยู่ตรงนี้ แล้วนิ่งเลยนะครับ เหลืออีกประมาณ 5 วินาทีสุดท้าย เด้งกลับมาจุดตรงที่เปิดตรงนี้นะครับ ก็ชนะแบบเสียวๆ แต่ก็สวยครับ เหตุผลที่ confirm ให้ผมตัดสินใจเข้ามานี่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อนๆดูตรงแท่ง confirm แท่งนี้ครับ มีไส้ค่อนข้างยาวเป็นไส้ที่มีด้านล่างค่อนข้างยาวนะครับ แต่ถ้ามีไส้อยู่ด้านบนอย่างนี้ผมจะไม่เข้าซื้อนะครับ ก็เป็นเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้สวยๆอีกไม้หนึ่งครับเอาละครับเพื่อนๆวันนี้เรามาลุยทัวร์นาเมนต์กันต่อนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ผมก็หล่นไปอยู่ที่อันดับที่ 30 นะครับ เนื่องจากไม่ได้เข้ามาเทรดทัวร์นาเมนต์หลายวันนะครับอ่ะคู่นี้เข้าเงื่อนไขนะครับ เรามาโฟกัสดูคู่นี้นะครับ เส้น SMA 5 กับ 3 พาดและมีสคริปต์นะครับ เรามาเทรดสักไม้ 2 ไม้นะครับเพื่อลำดับเราจะได้ดีขึ้นนะครับรางวัลตอนนี้ลำดับที่ 30 ก็ได้รางวัลแล้วนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับ มาวันนี้เรามาสู้กันต่อครับ ตรงตามเงื่อนไขครับไม้นี้แท่งถัดไปเราจะเข้าซื้อนะครับแหมวันนี้ฝนตกรุนแรงนะครับ ภาคใต้เรานะครับ อย่านิ่งอย่านิ่งอ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรอ้าวไฟดับ <laughs> ทัวร์นาเมนต์ก็จะจบไฟก็ดับ เดี๋ยวรอไฟกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาสู้กันใหม่แม่จะขยับอันดับหน่อย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ โอเค ไฟมาแล้วมาลุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็เป็นการแข่งทัวร์นาเมนต์วันสุดท้ายนะครับ เหลือเวลาอีก 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็มีภารกิจเยอะเหลือเกินช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเทรดทัวร์นาเมนต์นะครับ มาอ่ะคู่นี้สวยครับ แท่งนี้ค่อนข้างจะมีแรงซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ถ้าปิดยาวๆแบบนี้แท่งต่อไปผมจะเข้าซื้อนะครับ ลงมาสักนิดผมก็จะกดแล้วนะครับ แต่ควรจะลงไป reject ก่อนนะครับ เมื่อกี้ reject ไปรอบหนึ่งครับอ่ะกดไปแล้วนะครับ การแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็ข้อดีของมันก็ทำให้เรารู้สึกเปรียบเสมือนเงินจริงนะครับ ได้รางวัลจริงถ้าเราติด1ใน 30 เราลงทุนด้วยเงินเพียง 3 เหรียญก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะได้ลำดับอยู่ที่เท่าไหร่ และจะได้รับรางวัลอยู่ที่กี่บาทครับ อันนี้สวยนะครับ แท่งก่อนหน้ามีแรงซื้อเข้ามาจำนวนมาก ลงไปและมี reject นะครับ เรามาลุ้นกันครับ ผมว่าแท่งนี้ถ้าจบชนะเรามีโอกาสขยับลำดับที่ขึ้นนะครับ ไหวไหมอ้าวขึ้นอีกหน่อย มีโอกาสนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้เราขยับลำดับขึ้นมาบ้างกันหรือเปล่าครับ มาดูลำดับของเราหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ้าวลำดับของเราขยับขึ้นมาเป็นลำดับที่ 20 ครับ ส่วนเงินรางวัลของเราจากเดิม 66 เหรียญก็เพิ่มขึ้นเป็น 156 เหรียญ
Oh my God.
เพื่อนๆครับสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก็ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางฝึกของผมนะครับ คือตอนแรกเราใช้เงินปลอมเงินทดลองที่เขาให้มาก่อน 10,000 เหรียญ แต่เราก็เอาแค่พอเป็นนะครับ พอรู้เทคนิคแนวรับแนวต้านการซื้อขายเป็นยังไง เมื่อตกผลึกองค์ความรู้ตรงนั้นแล้ว เราขยับขึ้นมาเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วให้เราคิดว่านี่การแข่งขันเปรียบเสมือนการแข่งขันจริงๆนะครับ ใช้เงินจริง และถ้าเราโชคดีติดลำดับ1ใน 30 นะครับ เราก็มีรางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆนะครับ และก็จะทำให้เราถ้าเราสามารถเทรดเงินแข่งขันชนะ เมื่อเราเทรดเงินจริง เราก็ได้เงินจริงนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับนำแนวทางนี้ไปลองฝึกกันได้ครับ และก็โชคดีประสบความสำเร็จได้กำไรกันเยอะๆนะครับ โชคดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับจะสมัครทำกำไรกับ IQ Option นะครับ สามารถสมัครตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าเป็น YouTube จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนถ้าเป็น Facebook หรือแฟนเพจนะครับ จะอยู่ในโซนคำอธิบายด้านบนนะครับ เมื่อเพื่อนๆสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แคปหน้าจอและส่งทักมาที่ไลน์ของผมนะครับ ที่ ไลน์ ID นฤทธิ์เทรดเดอร์นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ เชิญเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่ใช้สำหรับเรียนรู้นะครับ โดยผมจะมีคลิปวิดีโอสอนนะครับ การทำกำไรได้จริงโดยเทคนิค SMA 3 บวก SMA 5 บวก Rejection นะครับ และก็ที่สำคัญผมจะให้สคริปต์ไปด้วยนะครับ ซึ่งสคริปต์ตัวนี้แม่นมากๆนะครับ เป็นสคริปต์ที่ผมใช้เป็นตัว confirm ก่อนเข้าออเดอร์ ให้เพื่อนๆลองไปฝึก ลองไปทดลองใช้กันดูนะครับ และก็สุดท้ายขอให้เพื่อนๆโชคดีประสบความสำเร็จปังๆในการเทรด IQ Option นะครับ ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขและสนุกกับการใช้ชีวิตครับ